โอเค เราเนี่ยต้องมี attitude และมีทักษะที่ดี ดังนั้นนั่งอยู่ในห้องนี้ใครจะไปทำงานอะไรก็แล้วแต่ต้องให้รู้จัก nature ของงาน เมื่อก่อนนี้ผมมีสำนักงานของผมอยู่ที่ในสนามบินดอนเมือง เวลาคนจะไปสมัครงานผมปั๊บผมบอกทันทีว่า ทราบไหมครับว่างานผมคืองานอะไร งานของอาจารย์เป็นงาน meet and greet meet and greet ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น พอเห็นหน้านักท่องเที่ยวเดินลงมาจากเครื่องบินปั๊บหน้าที่ก็คือ Good morning, how are you? Welcome to Thailand. Oh yeah ตอนไหนมีแค่นั้นเอง มีบางคนทำแล้วบอกว่าอาจารย์หนูมีความสามารถตั้งเยอะทำไมให้หนูมานั่งสวัสดีค่ะนู่นนี่นั่นก็บอกแล้วไง meet and greet แต่มันก็มีบางจุดเริ่มขึ้นมาคือแก้ไขปัญหา บางคนมาทำงานเนี่ยนะครับ ก็มาบอกผมว่าอาจารย์ทำไมหนูต้องมาแก้ไขปัญหาทั้งที่ตำแหน่งหนูคือ meet and greet officer meet and greet greet ที่แปลว่าทักทายไม่ได้แปลว่า สติแตก ผมบอกหนู ทุกอย่างถ่ายรูปแบบครับ โอเค ผมเป็นคน move เร็วพอเป็นคน move เร็วเพราะภาพจะออกมาแบบ ภาพไม่ดีอีกหรือยังถ้าอีกก็แบบว่า โอเค thank you very much หนูเรียนอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ ปีไหนคะ อ๋อปี 4นึกว่าปี 8เหมือนอาจารย์บอก อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาแบบคนรักใช่ไหม ต่อด้วย I love you ต่อด้วยฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง หลานมันสอน ลุงเวลาไปถ่ายรูปที่ไหนอย่าไปยืนนิ่งๆสลุงเหมือนบัตรประชาชน <coughs> ผมจำเด็กผู้หญิงคนนี้ได้ เราเคยเจอกันไหม ไม่เคยใช่ไหมแสดงว่าต่างคนต่างอำเกิดขึ้น นะ ผมมี meet and greet นะครับ แล้วผมจะมองดูคือผมจะต้องจ้างเด็ก 4 เดือน 4 เดือนนั้นเรียกว่า probation หลังจาก 4 เดือนเนี่ยผมใช้อย่างเต็มที่นะครับ ในขณะ probation เราจะดูพฤติกรรมของการทำงาน มีเด็กผู้ชายบางคนเนี่ย พอเวลาเขาประกาศว่า เขาก็ประกาศ KE คือเกาหลี JP คือ Japan KE landed แปลว่าคนเกาหลีมาแล้ว แต่ถ้าบอก อินดี้ landed ไม่ปังอินเดีย นั่นแปลว่าเราไม่มีทัศนคติต่อลูกค้าที่ดี เราก็จะเรียกเขามาคุยว่าไม่ได้นะทำงานที่เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชาวบ้านมักจะมองว่าเป็นคน low class เนี่ยนะฮะอินเดียศรีลังกาแขกอะไรพวกนี้เราจะต้องไป in touch เขาให้ดีนะดังนั้นการทำงานต้องมีเรื่องทัศนคติ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างเรื่องทัศนคติ นอกจากทัศนคติแล้ว การทำงานจึงต้องมี skill มีทักษะ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่ามือคลำและ10เงินคลำไม่เท่าลงมือทำเอง ดังนั้นทักษะเกิดมาจากอะไร ทักษะตรงนี้นะครับ นักศึกษานิสิตจะได้เรียนรู้มาจากเรื่องของทักษะการทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัย บางคนเรียนอย่างเดียว มันดีครับ เหมาะสำหรับออกไปเป็นครูบาอาจารย์เพราะเป็นคนที่มีวิชาการอยู่ในหัว แต่มันต้องบูรณาการเรียนด้วยทำกิจกรรมด้วย ผมเป็นคนเรียนและทำกิจกรรม และพอปี 3 ปี 4 ผมเป็นไกด์หากินตลอด 2 ปี ผมจึงเป็นคนพูดเก่ง นึกออกไหมครับ และการทำงานกับฝรั่งเนี่ยดีมาก ไม่มากเรื่องนะครับคำว่าไม่มากเรื่องเพราะอะไร เพราะฝรั่งเขาจะไว้ใจเรา มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามีทัศนคติที่ดี ต่อให้คนพูดภาษาฝรั่งทั้งที่ฝรั่งมันไม่ได้ดี100%นะท้ายสุดเรามีความรู้สึกเราดีและเราเก่งกว่าเขาอีกนะครับ ดังนั้นนะทักษะเกิดจากการที่เราทำเรื่อยๆ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จำไว้นะครับ วันนี้ my dear student การเรียนในห้องเรียนได้สิ้นสุดแล้ว ต่อจากนี้เป็นต้นไปเป็นการเรียนในชีวิตสำหรับองค์กรที่ผมเป็นที่ปรึกษา พอนักศึกษาจากสถาบันไหนก็แล้วแต่ จบมาปั๊บเข้าที่ทำงานเราปั๊บเราจะตัดทันทีว่าจบมาจากที่ไหน เราจะเริ่มทุกคนให้เรียนรู้ชีวิต ผมจะวางแผนอย่างนี้ ผมจะไม่ให้bias นะพอพนักงานทุกคนเข้าไปอยู่ในบริษัทที่ผมให้คำปรึกษาผมบอกทุกคนคือพนักงาน ไม่มีใครว่าจบมาจากที่ไหนนะครับ ดังนั้นผมให้คำปรึกษาอยู่2-3บริษัทเนี่ยมันจะมีpattern ของมัน มีบริษัทหนึ่งเนี่ยมันทำงานกันทางไลน์ผมจึงต้องเปิดไลน์อยู่ตลอดเวลา มันทำงานกันทางไลน์แต่ถ้าเป็นบริษัทญี่ปุ่นไม่อนุญาตทำงานทางไลน์นักศึกษาฟังนิสิตฟังผมไว้นะ บริษัทญี่ปุ่น บริษัทสิงคโปร์ บริษัทเกาหลีไม่ได้มีบริษัทสิงคโปร์ บริษัทหนึ่งผมเป็นที่ปรึกษาบริษัทเงินข้ามชาติ เงินข้ามชาติ เวลาเลขาจะมาหาผมเนี่ยนะครับ ต้องจะมาหาผมจะโทรหาผมจะไลน์หาผมต้องเที่ยงกับ4 โมงเย็นช่วง working time เลยนะครับ ช่วง9โมงถึงเที่ยงไม่ยอมให้ไลน์ไม่ยอมให้โทรศัพท์ จะใช้โทรศัพท์ในออฟฟิศเท่านั้น นี่คือบริษัทสิงคโปร์ เป็นบริษัทเกาหลี ถ้าเป็น network ของซัมซุงอนุญาตให้ใช้ได้ ถ้าเป็นโทรศัพท์ซัมซุงแต่ถ้าเป็น iPhone ไม่ให้ใช้นึกออกยังถ้าเป็นโนเกีย850 บาท ไม่ให้ใช้ low class เกินไป ดังนั้นเรื่องทัศนคติมันจะต้องปรับไปตามองค์กร ถ้านักศึกษาทำงานวันนี้นะเนื่องจากเคยไปทำปฐมนิเทศกับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับซัมซุงนะครับพนักงานทุกคนจะต้องเกี่ยวข้องกับซัมซุงหมดนะฮะจะต้องใช้ยาของยี่ห้อซัมซุงกินน้ำยี่ห้อซัมซุงสารพัดเลยนะทุกอย่างต้องเป็นซัมซุงหมดเหมือนกับบริษัทญี่ปุ่นทำอะไรต้องเป็นของญี่ปุ่นหมด แล้ววันนี้ผมเป็นที่ปรึกษาบริษัทญี่ปุ่นชื่อบริษัทอิชิดะ อิชิดะเป็นบริษัทสื่อของโตโยต้า บริษัทนี้เป็นบริษัทที่เป็นตายร้ายดีเธอจะต้องนั่งทำงานตรงหน้ากัน พอมาจากไหนราชภัฏบ้านสมเด็จปั๊บเขาจะไม่ให้นั่งกับราชภัฏด้วยกัน เขาใช้นั่งกับสถาบันอื่น และผู้หญิงจะต้องนั่งตรงข้ามกับผู้ชาย และวันหนึ่งมันเป็นผัวเมียกัน พอเป็นผัวเมียกันปั๊บกฎของบริษัทไม่หญิงหรือชายต้องออก ยังมีอยู่ในเมืองไทย ดังนั้น นิสิตเข้าบริษัทญี่ปุ่น ถ้าเห็นว่าอยากปรารถนาจะแต่งงาน อย่าไปคุยและอย่าไปให้ท่าอย่าไปยิ้มยิ้มมันเป็นเด็ดขาด เพราะเขาใช้ผู้หญิงปรึกษากับผู้ชายในเรื่องงานและจิตวิทยา เวลานั่งอยู่ดีฮัลโหลให้ยูสกะฮินโดไอโบอาฮิโนโมโตะ ไม่ต้องพูดเขาจะจัดและเวลาจัดที่ทำงานเนี่ยไม่ได้จัดแบบของเรานะต้องจัดแบบชนหน้ากัน เขาถึงว่าต้องปรึกษาหารือกัน แต่ลักษณะของคนทำงานของคนเด็กไทยนะอาจารย์นะไม่ค่อยคุย ยิ่งพอเวลานายญี่ปุ่นเดินมากูยิ่งไม่คุยกัน แต่แปลกคนทำงานบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเวลานายไม่มาจะนั่ง enter ปักแต่พอเวลานายเดินมาฮัลโหลให้ ไม่มีปัญหาตลอด ลักษณะการทำงานหรือ culture การทำงานจะต่างกัน ถ้านิสิตไปเข้าบริษัทที่มีเนื้อนมไข่ของอาณานิคมฝรั่ง เช่น สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย หน่วยงานเหล่านี้ต้องการให้นักศึกษาแสดงความคิดเห็น ฉะนั้นทักษะของนักศึกษาต้อง communication ที่ดี นะครับหลานสาวเรียนจบจากประเทศอังกฤษมา ครั้งแรกไปเรียนสวิส ให้มาเรียนจบจากประเทศอังกฤษ นะครับ ปรากฏว่าเวลาไปสมัครงานบริษัทที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษ เขาถามว่า you จบจากมหาวิทยาลัยไหนมา หลานสาวว่าจบจาก นะประเทศอังกฤษ เขาบอกโอเค แต่ถ้าจบจากประเทศไทย I นึกดูก่อนนะ เพราะไม่ใช่ระบบการศึกษาภาษาอังกฤษ บอกนักศึกษาบอกนิสิตเลยนะ ถ้าเจอบริษัทเหล่านี้ให้บอกเขาเลยว่า เราเนี่ยเป็นระบบการศึกษาไทยก็จริง เราต้องการทำงานบริษัทที่อยู่ในเมืองไทย ถ้าบริษัท you มาตั้งอยู่ในเมืองไทย you ก็จะมีพนักงานเป็นคนไทย ที่จบจากประเทศไทยเป็นส่วนมาก ถ้า you คาดหวังว่า you จะเป็นบริษัทที่รับคนจบจากประเทศอังกฤษ ฉันคิดว่าบริษัท you น่าจะอยู่ประเทศอังกฤษ พอพูดเสร็จก็ดึงใบสมัครกลับมาเลย เพราะมันไม่เอาหรอก ด่ามาแล้วเรียบร้อย แต่ไม่แน่นะอาจจะมีบางบริษัทที่เป็นบริษัทอเมริกันชอบบริษัทอเมริกันชอบคนแสดงความคิดเห็น หนูจำไว้เลยนะ มีบริษัทหนึ่งครับอาจารย์ บอกเด็กไทยว่า your English is very very wonderful ภาษาอังกฤษคุณดีมาก เด็กไทย oh no my English not good my friend better than เขาไม่เอานี่เลย เพราะฝรั่งอันนี้เป็น culture ฝรั่งฝรั่งถือว่าการที่เขาชมเราให้เรา thank you ก่อน Your English is very good. Thank you very much. ถ้าฉันคิดว่าถ้าฉันก็ได้มาทำงานบริษัทคุณภาษาฉันคงจะดีขึ้น เพราะฉันเห็นหลายๆคนในบริษัทคุณเนี่ยมีความสามารถในการใช้ภาษาฉันก็จะพยายามผลักดันความสามารถฉันให้สูงขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมแต่ไทยโอ้ no คนเก่งกว่าฉันมีเยอะหลุดเลยครับเขาไม่เอาเราทันทีเพราะสังคมไทยสอนให้เราเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วเราก็เอาติดตัวเราไปตอนสอบสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษจำนะถ้าในห้องสอบสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษให้สวมวิญญาณมาริลีนมอนโรเข้าไป ให้สวมวิญญาณไมเคิลแจ็คสันให้สวมวิญญาณอะไรนักร้องตบบนเวทีอะไร อีอะไรบ้าบอ แสดงว่าหนูว่าเป็นแฟนเลดี้กาก้าแล้วรู้มาตดบนเวที นะให้สวมวิญญาณเลดี้กาก้าไปเลยนะครับนะดังนั้นการที่เราจะมีทักษะหรือไม่เนี่ย เราต้องลงมือทำประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรรับรองการเป็น สมาชิกการเป็นสโมสรนักศึกษาการทำกิจกรรมนั่นคือตัวแทนของ skill นิสิตนั่งอยู่ในนี้มีใครยกมือกิจกรรมเลยมีไหมครับ นอกจากไม่ยอมยกมือตามที่ท่านคณบดีถามแล้ว แต่ถ้าทำงานบริษัทต่างประเทศเมื่อไหร่เราไม่ยกมือเขาจะถือว่าเราไม่รักษา skill ยกแม่งบ่อยๆถึงแม้แขนเสื้อจะขาดก็ยกแม่งขนาดนี้ก็ได้นะครับ ทักษะจึงกลายเป็นสิ่งที่สำคัญเขาจะทดลองเราโดยที่จะสอบสัมภาษณ์ หรือให้ทำอาจารย์ครับผมต้องยกตัวอย่างที่ผมชี้หน่อยนะอาจารย์ไม่ว่านะไปสอบสัมภาษณ์สายการบินหนึ่งอาจารย์เป็นสายการบินเล็กๆตอนนี้ปิดตัวไปแล้วเนื่องจากเยอรมันคนนั้นถอนตัวกลับนะสายการบินเล็กๆเป็นสายการบินเช่าเหมาลำเราก็หาแอร์โฮสเตส เราก็สัมภาษณ์แอร์โฮสเตสว่าคุณเคยเห็นเขาเสิร์ฟอาหารบนเครื่องบินไหม เด็กก็ตอบดีนะเคยเห็นแต่ไม่เคยเสิร์ฟ ถ้าสมมติวันนี้ฉันได้คัดเลือกเป็นลูกเรือของสายการบินคุณฉันจะได้เรียนรู้วิธีเสิร์ฟ เราก็บอกไม่เป็นไรเราจะสาธิตให้ดูวิธีการเสิร์ฟ เราก็สาธิตวิธีเสิร์ฟบนเครื่องบินให้ดูแล้วเราก็ถามเด็กคนนี้ว่าเข้าใจไหม Understand? Yes. แล้วผมก็ คือบนเครื่องบินมันต้องใช้ศัพท์หลายๆคำแล้วก็เลยผมก็เลยบอกว่า now we switch switch แปลว่าสลับกัน แปลว่าให้เด็กคนนี้ทำ now we switch โอเคโอเค พอพูดเสร็จปั๊บอีนี่เดินไปปิดไฟเลยครับ สวิตช์ ไฟดับรอบที่หนึ่ง ผมก็เดินไปเปิดไฟอีกรอบหนึ่ง แล้วก็อธิบายอีกครั้งนึงแล้วก็บอก understand yes we switch okay มันก็เดินไปปิดไฟรอบที่สองไม่เอาเลยครับคำถามแรกๆเป็นคำถามที่ดีหมดแต่คำถามที่เขาเรียกว่าใช้ศัพท์อื่นๆเข้าไปแทนที่เพื่อให้เด็กหลากหลายคำศัพท์เนี่ยไม่ได้ แต่มันมีเด็กคนหนึ่งกลับมาที่เด็กราชภัฏอุบล ราชภัฏอุบลต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะเพราะลักษณะอุบลนึกออกไหมครับ ลักษณะอุบลไม่ใช่จมูกเด้งเหมือนหนู เพราะราชภัฏของหนูเนี่ยเป็นราชภัฏฝั่งธนแห่งเดียวที่ดั้งเด้ง ตามเฟซบุ๊กที่บอกไว้ ใช่ไหมครับมหาลัยไฮโซดั้งเด้งนะครับปรากฏว่ามีเด็กคนหนึ่งครับอาจารย์มันเด็กเนี่ยคือตอนจบเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเธอไปสมัครงานที่ไหนเธอต้องแต่งหน้าแต่งตาเด็กคนนี้ก็แต่งไปแล้วตำแหน่งผมคือกดดันผมต้องขออนุญาตนะต้องยกตัวอย่างต้องขออนุญาตนิสิตทุกคนก็ต้องยกตัวอย่างให้เห็น พอเราเด็กมาสัมภาษณ์ปั๊บก็ยืนแบบหน้าอุบลเลยนะ แล้วมันก็ตาม pattern สัมภาษณ์เลยนะอาจารย์นะถ้าไม่ให้นั่งมันก็ไม่นั่ง ทั้งที่เก้าอี้อยู่นะ ถ้าเขาไม่ให้นั่งหนูพูดไปสิครับว่าขอประทานโทษนะครับ เพื่อรสชาติในการสัมภาษณ์หนูขออนุญาตนั่งนะคะ แต่ยิ่งไม่ให้นั่งกูก็ไม่นั่งเพราะในวิชาการบอกว่าจนกว่าเขาจะเชิญนั่ง เราดูทักษะครับเราดูปฏิภาณไหวพริบ อ่ะสัมภาษณ์เด็กคนนี้บอกหนู พอคนอื่นสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยคนอื่นสัมภาษณ์แบบผู้ดีมาคนอื่นสัมภาษณ์แบบอีคนอื่นสัมภาษณ์ผู้ดีหนูเรียนจบอะไรพอมาถึงผมหนู ใครแต่งหน้าให้ แต่งเองค่ะ พูดด้วยความภาคภูมิใจนะแต่งเองค่ะ รู้ไหม แต่งมาหน้าเหมือนอะไร คนแรกๆนะอาจารย์อ๋อไม่รู้ค่ะ อยากรู้ไหมไม่ค่ะไม่เอานะเพราะไม่เปิดใจรับคำสะท้อนเพราะการทำงานต้องเปิดใจรับคำสะท้อนไม่เอาซึ่งจริงๆมันก็ไม่แฟร์นะขนาดนี้แต่อีกคนนี้รู้ไหม ว่าแต่งหน้าเหมือนอะไรไม่รู้ค่ะอยากรู้ไหมอยากค่ะ ขอโทษนะนักศึกษาผู้หญิงแต่งหน้าเหมือนกะหรี่ เด็กคนนั้นจริงเหรอคะ หนูถึงว่า มารอรถอยู่ป้ายรถเมล์คนมองหนูกันทั้งหมดเลย อีเด็กคนนี้ได้เพราะมันบอกความ innocent และก็ open mind อาจารย์ครับเราก็ train เด็กคนนี้ปรากฏว่าเด็กคนนี้อยู่ในสายตาของ หุ้นส่วนบริษัทที่เป็นชาวเยอรมัน หุ้นส่วนเนี่ยเป็นกัปตันใหญ่3 ปีผ่านไปอาจารย์เด็กคนนี้เปลี่ยนบุคลิกลักษณะหมดเลยหน้ายังเหมือนเดิม แต่การแต่งตัวเนี่ย เลิกมากไปหาผมที่รังสิตเลขาก็อาจารย์ขามีมาดามมาหามันแนะนำตัวเป็นมาดามเคอร์มอง มาขอพบอาจารย์อรรจน์ครับมาดามเคอร์มองนะฮะชื่ออะไรชื่อเครือวันหรืออะไรนะแล้วเป็นมาดามเคอร์มองนะอาจารย์ผมก็เอ๊ะกูก็ไม่เคยจับมาพอออกมาเราก็ตกใจแล้วพอเปิดเข้ามาก็สวัสดีครับอาจารย์จำหนูได้ไหมค่ะ พ่อจำได้อยู่อีหลีบอกค่ะคนที่อาจารย์สัมภาษณ์บอกหนูคือกระดีนั่นแหละค่ะมันเปิดใจครับแล้วบอกอ้าวหนูแล้วมือเฮงยังล่ะอาจารย์หนูประธานบริษัทกับหนู หนูเป็นเมียคนบอกแม่นค่ะ ตอนนี้เธอได้ดีได้ดีรู้สึกเป็นนายกสมาคมแม่บ้านไทยในเยอรมันด้วยมันไม่ใช่มีทั้ง100 คนนะหนูนะที่หน้าตาแอ๊บๆเหมือนอุบลอุดรแล้วมันจะได้เขาเรียกอีเน่ดวง ทักษะมันจะเกิดยังไงก็ไม่รู้สาเหตุที่เรารับคนนี้เพราะเงื่อนไขคือเด็กจะต้องพูดภาษาลาวได้ เด็กจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้เด็กจะต้องประกาศเป็นภาษาฝรั่งเศสได้เป็นภาษาไทยได้แล้วบังเอิญเด็กคนนี้พ่อเขามีเชื้อเขมรเขาก็เลยได้ทั้งภาษาอีสานและภาษาเขมร นึกออกไหมฮะคือ 5-6 ภาษารวมอยู่ในตัวอัปลักษณ์คนเดียวกันเนี่ยมันทำให้ลูกค้าเกิดความตะลึงไงก็เลยกลายเป็นจุดขายนะครับอันนี้เขาเรียกว่ามันต้องเกิดอันที่2 skill อันที่3คือ knowledge ตรงนี้นะครับที่เขาจะต้องวัดด้วยความรู้สึกเวลาผมสอบสัมภาษณ์ผมจะถามว่าหนูเรียนสาขาอะไรคะหนูเรียนสาขาอะไรคะ ภาษาจีนหนูเรียนสาขาอะไรคะ หนูภาษาจีนหนูนั่งห่างกันไม่ได้ใช่ไหม ผมเรียนภาษาจีนเขาจะทดสอบว่าเช่นหนูเรียนสาขาอะไรมาคะภาษาจีนค่ะแล้ว หนูชอบวิชาอะไรมากที่สุดหนูชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ อาจารย์ หนูเรียนภาษาจีนหนูชอบอะไรมากที่สุดคะภาษาจีนค่ะ หนูเขาไม่ต้องสัมภาษณ์นะคะไม่ค่ะหนูชอบอะไรมากที่สุดคือเขากำลังทดสอบว่าหนูชอบรายวิชาอะไรคะกรรมการสัมภาษณ์เป็นยังไงหนูชอบรายวิชาอะไรคะ หนูชอบรายวิชาอะไรคะ นึกก่อนค่ะแต่จริงๆเวลาสัมภาษณ์เนี่ยหนูอย่านึกนานเพราะสิ่งที่เราชอบมันอยู่ในหัวใจหนูดูท่าทางช้าดูคนนี้ดีกว่า หนูเปลี่ยนตาทุกกี่วัน หนูเปลี่ยนตาหนูทุกกี่วัน ทุกครั้งที่หลับตาแม่หนูมีสีอื่นไหม ผมเคยใส่สีฟ้าตอนไปสัมมนาต่างประเทศแล้วหน้าผมเหมือนหมามากเลยก็เลย แต่หนูได้ดูดีหนูเรียนภาษาจีนหนูชอบรายวิชาอะไร ฮะ การอ่านโอเคการอ่านและเขาจะถามหนูต่อว่าทำไมหนูชอบการอ่านคำตอบคือ ก็หนูชอบอ่านนี่ค่ะ no คำตอบของการชอบการอ่านคือ informative การอ่านทำให้เราได้มีความรู้และความรู้เหล่านั้นสามารถทำให้เราประยุกต์เข้ามาสู่การทำงานได้นี่คือสิ่งที่หนูจะได้งานถามหนูเอ๊ะหนูธรรมชาติของหนูเนี่ยหนูมุสลิมใช่ไหมคะ ทำไมหนูชอบภาษาจีนล่ะทำไมหนูไม่เรียนเอกมาเลยหรือเรียนเอกยาวีหรือเรียนเอกนู่นเอกนี่เขาอาจจะถามหนูก็ได้คำตอบหนูคือ ชอบความต่างจากคนอื่นฉลาดมากหนูเป็นผู้หญิงที่ตอบฉลาดมากเลยแต่แค่พ่อแม่หนูอาจจะตะลึงนะคำตอบหนูเนี่ยกูไม่เคยเลี้ยงลูกกูให้ตอบคำว่าชอบความต่างจากคนอื่นเลยถูกต้องหนูเพราะความต่างเนี่ยตามหลักการตลาดมันคือ branding มันคือยี่ห้อ หนูตอบฉลาดมากหนูเป็นมุสลิมที่ตอบฉลาดและเป็นมุสลิมที่กล้าตอบหนูวางแผนชีวิตไว้หรือยังขอไมโครโฟนสักอันหนึ่งขอไมโครโฟนสักอัน ขอไมโครโฟนสักอันหนึ่ง ขอไมโครโฟนสักอันหนึ่งโอเคนะใช้ได้ไหมทรงผมหนุ่มดีจังเลยอ่ะสเปรย์หรือเยลสเปรย์หรือเยล โอเคสเปรย์หรือเยลหนูเป็นคนน่ารักมากหนูรู้ไหมหนูช่วยยืนสักนิดหนึ่งครับคนดีหนูช่วยยืนสักนิดหนึ่งช่วยยืนสักนิดหนึ่งค่ะ ถ้าหนูผอมนะหนูจะได้เป็นนางแบบเลยล่ะ หนูคนดีหนูชื่ออะไรคะรายงานตัวนิดหนึ่ง
ชื่อนางสาวอภิดาพิมพ์สมัย
หนูมีชื่อจีนไหมคะผมชื่อจีนชื่ออี้เหล่าซือหนูชื่อจีนชื่ออะไรคะ
ชื่อฟางเฉียวหมิง
เป็นอะไรกับเยี่ยวเฉียวหวาง ชื่อหนูบอกแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าเพราะ เนตร
หนู ต้องไปถ่ายให้มันรู้ไปหนูเข้าใจนะหนูจำไว้เลยตามหลักประชาสัมพันธ์เนี่ยเวลาช่างภาพเขาวิ่งไปปั๊บเนี่ยให้หนูโพสท่าที่หนูสวยที่สุดแล้วช่างภาพก็จะใช้เซนส์ของเขาในการถ่ายภาพโอเคอายุโอเคหนูค้นพบตัวเองว่าสวยตรงไหนเนี่ย
ที่ใบหน้าค่ะ
ป้า หนูเป็นคนกล้ามากเลยอ่ะ ใช่ใช่เพราะหนูเป็นผู้หญิงหน้าอูมนะหนูเป็นผู้หญิงที่พื้นที่หน้าเนี่ยมีพื้นที่จูบเยอะก็ถูกต้องนะครับนี่ถ้าสมมติเอาผ้าออกในหน้าหนูจะฟูมากเลยนะ แต่ในการที่ใช้ผ้าคลุมเนี่ยเป็นการบ่งบอกสรีระโอเคหนูเรียนภาษาจีนทำไมหนูเลือกภาษาจีนครับ อันนี้เหมือนการสัมภาษณ์เลยอ้าวหนูขอโทษนะหนูเป็นมุสลิมทำไมหนูเลือกภาษาจีนทำไมหนูไม่เลือกภาษาดารีหรือภาษาอินโดภาษามาเลทำไมหนูเลือกจีนนอกเหนือจากหนูชอบสิ่งที่ต่างจากอันอื่นแล้วจีนมันมีอะไรดีที่ให้หนูเลือกเหรอไหนต้องบอกมาหน่อยได้ไหม มันอาจจะมีคนทักรูปร่างของหนูก็ได้
หนูรู้สึกว่าการเรียนภาษาจีนเป็น ภาษาที่ต่างจากคนอื่น เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ไม่ค่อยมีคนที่เรียนภาษาจีนนะคะ ยิ่งมุสลิมก็ไม่ค่อยมีค่ะ
หนูต้องตอบว่า มีจำนวนมุสลิมน้อยมากที่จะเรียนภาษาจีนเพราะคนมุสลิมเป็นคนที่เคร่งครัดในวัฒนธรรมของตนเองหนูต้องตอบนี้แล้วหนูจะได้แต่ไม่ได้นะหนูนะโอเคไม่เป็นไรหนูเพิ่งเคยเจอหนูวางแผนงานไว้ยังหนูจะทำงานอะไร
ยังค่ะ
ไม่ซีเรียสหนูซึ่งบุคลิกหนูจะต่างกับเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้เป็นคนวางแผนไว้แต่ไม่เคยบอกใคร
ใช่
เขาเป็นคนวางแผนงานแต่ก็จะไม่เคยบอกให้เพื่อนสนิทหนูจำไว้นะอย่าคิดว่านั่งประกบเขาจะรู้ว่าหัวใจเขาคิดอะไรนะผู้หญิงอย่างนี้ไม่มีทางพูดภาษาการจีน อ่ะหนูวางแผนหนูยังไม่ได้วางแผนไม่เป็นไรหนูวางแผนไว้ในอนาคตคืออะไร
คือ
หนูต้องมีแผนปีสี่ไม่มีแผนนี่หนูไม่ควรอยู่เป็นมนุษย์ หนูมีแผนหรือยังคะ
คือหลังจากจบจากบ้านสมเด็จก็คือคิดว่าจะไปเรียนต่อค่ะ
โอ้ดีมากหนูจะไปเรียนต่อที่ไหนคะ
ต่อจากที่ประเทศจีน
ดีมากแล้วเมืองไหนที่หนูอยากจะไป
เทียนจินค่ะ
ทำไมหนูไปเชียงจีนคะเพราะที่นั่นมีเทียน ทำไมหนูไปเทียนจีนคะมันต้องมีเหตุผลครับผมกำลังใช้เหตุผลทำไมหนูต้องไปเทียนจีน
คนไทยเยอะ
อย่าไปเรียนเมืองที่มีคนไทยเยอะสลามอะเลกุม ฟังถ้าหนูไปเรียนที่มีคนไทยเยอะเหมือนกับหนูไปเรียนอเมริกาแล้วไปลอสแองเจลิส คนไทยเยอะแยะหมดเลยหนูรู้ไหม ห้องห้องหนึ่งมีเอเชียอยู่22คนไม่มีฝรั่งเลยเวลาเรียนจบมามันก็เลยได้ความคิดแบบเอเชียดังนั้นคิดใหม่ ถ้าหนูไปเรียนจีนหนูควรจะไปเรียนประเทศที่มีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกับหนูเช่น ยูนนาน เพราะที่นั่นจะมีจีนฮ่อเยอะเป็นจีนที่นับถือมุสลิมหนึ่งหนูจะได้วัฒนธรรมจากการที่หนูมีวัฒนธรรมใกล้เคียงมันจะทำให้หนูเนี่ยสามารถปรับภาษาได้รวดเร็วว่องไว Yunnanese Chinese การปรับตัวของหนูถ้าอยากจะรู้ว่า Yunnanese Chinese คือไงหนูไปที่ดอยแม่สลองหนูรู้จักดอยแม่สลองไหมเคยไปไหม ไม่ซีเรียสหนูไม่ถือว่าผิดก่อนที่จะปรับตัวเมืองจีนลองไปที่ไหนก็ได้ที่มีคนจีนเยอะเช่นไปเชียงรายไป Yunnanese Chinese ไปฝังตัวอยู่ที่นั่นสัก 5-6 วันหนูจะได้เรียนรู้วิธีคิดของเขาที่เป็น Chinese แบบมุสลิม Are you okay? มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆก่อนที่จะไม่มีโอกาสเจอเพื่อนๆไหมครับเพราะปีนี้ปีสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม่แน่หนูอาจจะได้ทุนแล้วบินไปเมืองจีนเลยไม่ได้ฝากมารับปริญญาอย่างเงี้ยมีอะไรฝากถึงอาจารย์ก่อนอาจารย์อยากมีอะไรฝากถึงอาจารย์ไหม หัดพูดที่เป็นมีสาระนะลูกหัดพูดอะไรที่มีสาระในชีวิตนะลูกนะมีอะไรอยากฝากถึงอาจารย์ที่นั่งอยู่ทางนี้ไหม เอาแบบ classy and romantic เอาแบบทำให้อาจารย์กลับไปบ้านแล้วก็ร้องไห้
เรียนอาจารย์ทุกท่านนะคะ
อันนั้นเครียดไป หนูพูดแบบนี้อาจารย์ครับ
อาจารย์ค่ะ
นี่แหละนี่แหละใช่เลยถ้าสอบสัมภาษณ์นี่ได้เลยเพราะว่าบุคลิกของหนูเวลาสอบสัมภาษณ์เรียนคณะกรรมการสอบตก นึกออกไหมไม่ต้องเป็นทางการเพราะการสัมภาษณ์คือ semi formal การสัมภาษณ์อาจจะเป็น informal จะไม่เป็นทางการเป็นเด็ดขาดลองพูดคุยกับอาจารย์แบบเด็กขี้อ้อนอาจารย์คะ
อาจารย์ค่ะหนูรักอาจารย์ทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
แค่นี้เหรอตายแบบนางสาวไทยเกินเหตุอ่ะ ลองพูดแบบความในใจอาจารย์คะ อาจารย์คะ
อาจารย์คะ
4 ปีที่ผ่านมา
4 ปีที่ผ่านมา
ทำให้หนูรู้ว่า
ทำให้หนูได้รู้ว่า
หนูเลือกสถาบันไม่ผิด
หนูเลือกสถาบันไม่ผิดค่ะ
หนูจบจากที่นี่แล้ว
หนูจบจากที่นี่แล้ว
หนูจะไม่ทำให้
หนูจะไม่ทำให้อาจารย์และมหาลัยเสียชื่อเสียงค่ะ
อาจารย์และมหาวิทยาลัยเสียชื่อเสียง หนูขอเป็นคนคนหนึ่ง
หนูขอเป็นคนคนหนึ่ง
ถึงแม้จะเป็นคนที่เพื่อนๆลืม
ถึงแม้จะเป็นคนที่เพื่อนๆลืม
แต่หนูจะเป็นคนที่จดจำเพื่อนๆในความรู้สึก
แต่หนูจะเป็นคนที่จดจำเพื่อนๆในความรู้สึก
รู้สึกดีนะ ถึงแม้เธอลืมฉันแต่ฉันจะจำเธอ เพื่อนกำลังเดินไปปั๊บจะหันมาทันที slow motion แล้วรู้เลยหนูมีความสุขใช่ไหม4 ปีที่นี่หนูเกียรตินิยมไหมคะ
ไม่
ไม่เท่าไหร่คะลูก
2.96 ค่ะ
ก็ยังดีนะหนูนะเพราะไอ้คนที่ 2.00 มันก็มีนะครับเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดโดยปฏิสนธิโดย
ไม่ใช่ค่ะหนูเป็นคนภาคใต้
จังหวัดอะไร
จังหวัดนราธิวาส
จริงเปล่าเบตงโน
นราธิวาสเบตงยะลาค่ะ
นราธิวาส no สุไหงโกลกสุไหงโกลกอำเภออะไร
สุไหงบดีค่ะ
สุไหงบาดีกับสุไหงโกลกเป็นพี่กับน้องกันอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันหนูได้ทุนมาใช่ไหม
อยู่ใกล้กันค่ะ ไม่ค่ะหนูมาสอบ
ทำไมหนูอยากมาที่นี่ล่ะ
ไม่รู้หนูอยากดูแลครูค่ะ
หนูฟังไว้ หนูฟังไว้หนูจำไว้นะ ผมอันนี้ผมต้องขอโทษผมไม่ทราบว่าในวิธีคิดของความเชื่อของมุสลิมจะเชื่อของคนไทยหรือไม่ ตระกูลบุญนาคเป็นตระกูลเชควันมาแต่ไหนเอง และเป็นตระกูลมุสลิม หนูจึงมาอยู่ที่นี่เพราะหนูรู้เรื่องราวของเชคอามัดตั้งแต่โบราณหนูเคยคิดตรงนี้ไหมหนูไม่คิดหรอกเพราะหนูหน้าตาไม่รู้จักมุสลิมคน หนูจำไว้นะถ้าหนูจะมีเสน่ห์ในการสัมภาษณ์ ถ้าผมพอรู้ว่าผมบอกอ้าวหนูเป็นคนภาคใต้ทำไมหนูมาเรียนราชภัฏบ้านสมเด็จให้หนูตอบว่า หนูเชื่อในเรื่องขององค์ธรรมนำใจครับและหนูจะเป็นมุสลิม ตระกูลที่อยู่บ้านสมเด็จเริ่มต้นเป็นตระกูลเชคอามัดเป็นตระกูลมุสลิมหนูจึงเลือกสถาบันที่เป็นต้นตอของความเชื่อ บ้านสมเด็จเท่านั้นค่ะที่หนูเลือกได้ถูกต้องพูดรู้เป็นไหม แบบดราม่า แบบหนังช่องสามหนูดูไหม หนูต้องดราม่าไม่งั้นหนูจะไม่ได้งานเข้าใจไหมเพราะสมัยเนี้ยในเมื่อมันมีคนเลือกเยอะไอ้คนไหนที่มันซื่อๆนะเขาไม่เอาแต่ถ้าคนไหนดราม่าเนี่ยเขาเอาเพราะคนดราม่าคือคนที่สามารถทำให้องค์กรรู้สึกดีอย่างบอกยากเพราะคนเหล่านี้จะเป็นคนที่ปลอบใจคนเป็นไอโอเคไหม โอเคไหมมา โอเคนะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก อันนี้คือวิธีการที่เวลาคนเขาสัมภาษณ์เขาจะดึงข้อมูลเราออกมาเขาไม่ถามตามโพยครับเขาจะถามกระโดดไปกระโดดมาแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นงานที่ราคาแพงๆเนี่ยเขาอาจจะต้องมีกรรมการและมีโพยเข้ามากลับไปที่หน้าเดิมครับ กลับไปที่หน้าเดิมครับโอเคนะครับฉะนั้นอันนี้คือการปรับแต่งสำหรับนักศึกษาจบใหม่เช่นผมยกตัวอย่าง CP ให้ดู CP ที่บอกไว้เลยว่าวัฒนธรรมองค์กรของเขาเนี่ย CP มองหาคนที่มีความรู้ความสามารถมีพรสวรรค์ทุ่มเทรวมถึง แล้วมันก็หายไปนะครับรวมถึงผู้สมัครเหมาะสมมหาลัยนักศึกษาฉะนั้นนักศึกษาได้ดูว่านักศึกษาสามารถเป็นส่วนหนึ่งของ CP ได้ไหมถ้านักศึกษาสามารถเป็นส่วนหนึ่งของ CP ได้นั่นแปลว่าอันนี้จากประสบการณ์นะครับมีรุ่นน้องคนหนึ่งเข้าไปเป็นพนักงานตัวเล็กๆตอนนี้รุ่นน้องคนนั้นเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดของ AIS แล้วเรียบร้อย แต่เธออยู่ตั้งแต่ปีอะไรรู้ไหม28 ปีนี้38อาจารย์20 ปี ทุก5 ปีเธอก็โทรมาอาจารย์ขาหนูจะลาพี่ขาหนูจะลาออกทีนี้พูดอยู่ประมาณ 5-6 รอบ ยังไม่ลาเพราะเขาเป็นคนฝีมือดี มันก็มีกลยุทธ์ไงพอจะลาออกปั๊บบริษัทถือว่าเพิ่มเงื่อนไขเพิ่มข้อต่อรอง แต่หนูจำได้เลยถ้าสมมติหนูเข้า CP วันนี้เหมือนกับหนูเข้าซัมซุง เพราะอะไรครับ CP ขายทุกอย่าง CP ออกตั๋วเครื่องบินและ CP ทำไปรษณีย์ CP ทำ everything jingle bell ฉะนั้นเวลาเขาจะหมุนเวียนพนักงานเขาจะหมุนเวียนพนักงานภายในก่อนผมไม่ได้ดีอะไรกับ CP นะเว้นเสียแต่ว่าตอนไปอยู่เมืองจีนอาจารย์เจียไตก็ช่วย support บางเรื่องเท่านั้นเองนะครับนะฉะนั้นคุณสมบัติของนักศึกษายุคใหม่ที่จะออกไปทำงานนะครับก็คือเป็นคนสู้งานสู้ชีวิตคิดเป็นทำเป็นแก้ไขปัญหาเป็นผู้เป็นมีหลักวิชาการควบคู่กับคุณธรรมเห็นไหมครับเป็นตายร้ายดีวิชาการก็ยังต้องอยู่คู่กับชีวิตของคนเราไปตลอดชีวิตนะครับ ทัศนะลักษณะเกี่ยวข้องกับการทำงานคือเทคนิคเก่งงานเก่งคนแล้วเก่งความคิดมันจะอยู่ในกระบวนสัมภาษณ์ เก่งงานก็คือเขาจะตั้งกรณีศึกษาขึ้นมาแล้วก็ถามว่าถ้าเกิดปัญหาเหล่านี้เหล่านี้แล้วทำยังไงนะครับหนุ่ม ที่โกนหนวด